ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดนะคะ มีคนเข้ามา มีคนถูกใจ มีคนรู้ใจเข้ามา มีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ แต่มีหลายคนอ่ะ คุณอาจจะยังเลือกไม่ถูกนะคะ หลายๆคนมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่านะคะ คนที่เคยคุณเคยรู้จักมาก่อนนะคะ จะมาตามจีบคุณหรือมาหาคุณนะคะ เขายังรอคุณอยู่นะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้คุณมีอาจจะมีเรื่องอ่าต้องฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างพอสมควรนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดนะคะ ช่วงนี้ระวังมีเรื่องหงุดหงิดไม่สบายใจทะเลาะกันก็มีโอกาสที่จะดีกันค่อนข้างสูงนะคะ ทะเลาะกันก็ดีกันเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของคำพูดและอารมณ์นิดนึงนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะตามมานะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุแม่ของคุณนะคะ แล้วก็อายุของคนรักของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ คือสีแดง สีม่วงนะคะ แล้วก็สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ สาม สาม นะคะ สาม สาม เจ็ด นะคะ สาม สาม เจ็ด ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ